Sawakato Bhagavata Tamo Tamang Namasami Sawupati so, Pano Bhagavato Sawakasangho Sangkalmami Anamayang Pupapapa Kanamakalan Dewa Putano Satina Yanja Karo Mase Namo Tasa Bhagavato

สราณังรัจฉามิตุติยมพิธามังสราณังรัจฉามิตุติยมพิสังขังสราณังรัชฌามิตาติยมพิพุทธังสราณังรัจฉามิตาติยมพิธามังสราณังรัจฉามิตาติยมพิสังขังสราณังรัจฉามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปัทถสัมมาธิยามีอาติ สิกขาปัทังสมาธิยามีกาเมสุมิชฌาจลาเวรมณีสิกขาปัทังสมาธิยามีมสาวาทาเวรมณีสิกขาปัทังสมาธิยามีสุราเมรยามัจจปมาตถานาเวรมณีสิกขาปัทังสมาธิยามี อิติปิโสปภาวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารนสัมปันโนสุขโตโลกวิทูวะอนุตตลปุริสธรรมสาะระติสถาเทวมนุสสานังุทโตภะควะติสว่างคตโตภะวะตาตมุสันติติโกอะกาลิโกเอหิปัสสิโกโอวบันายโกะปัจจังเวทิตะโพมิโยหิติ Upatipanovakavato sa vakasangko, oju upatipanovakavato sa vakasangko, ya ya upatipanovakavato sa vakasangko, ya ti tangkata dipulisa yukani ata pulisa kupala, esa vakavato sa vakasangko, ahuna yo pauna yo, takkina yo anchari klanyo, anutalangun yaketang lokasa te. จะยาจากกุmakalaชาสvanสต่างมาสามี e hariสประตยาจะทมีพณวตกูสพทําอย่างตมามา้มมตนมตรยา Mangso beritang katawa mono wasama kapyiti yantu nemitang awam mangkalan cajyo caj manapo sukuna sasato babakahhoto supina akar tangkuta lubahweh namina sementu yantu nemitang awam mangkalan cajyo Ba Tu sub akantang taman bawe naminat seminto yang du niimiang awa mangngkalan cayoca manaapa segunat saseto babao Tu subina Maha kalun ko na tuwahita ภูเลตวาปาลมิสภาปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเมเชยมังคะลังเชยันโตโพธิยามุเรสะปญานังนันทิวัตโนเอวังตะวังวิเชโยโหเชยสุเชยมังคะเลอปลาชิตปันลังเก สีเสบตาบิโปคะเลอภิเสกสัพพุทธานังอคับปตปโมทติสุนปตังสุมังคลังสุปปาตังสุทิตังสุขโนสุโมตุจะสุยิถังรัมมจจาลิสุปทาคินังกายกรรมังวาจกรรมังปทาคินังปทาคินังวโนกรรมังปานิทิเตปทาคินาปทาคินาลิกัด วานะละพันตัดเถรกะทักินีภาวะตุสัพพะมังกะลังนัตุสัพพเตะวตาสัพพุทธานุภาเวนะสัพพัธมานุภาเวนะสัพพัสังฆานุภาเวนะสตาโสตีพระวันตุเตอมพุทธัมขะพันนังสิยังปะตวิเสตระตะนังมหาภูญังมหาลาภังมหาโชมาลาหมาห์เดมหาอำนาจ มหาบาลมีสัพดิ์าพบาลมีมหาบาลมีภวันตุเมรุโภพุทธังแถปพนันสียังปตะวีเสตระตะนังมหาคุณยังมหาลาภังมหาโชคมหาลาภมหาเดชมหาอำนาจมหาบารมีสัพดิพบารมีมหาบารมีภวันตุเมรุโภพุทธังแถปพนันสียังปตะวีเสตระตะนัง มหาปุณยังมหาลาฟังมหาโชคมหาลามหาเดชมหาอำนาจมหาบารมีสัพพบารมีมหาบารมีพันตุเมโอคุตังขับปนนังสียังปตวีเสตะลาตะนังมหาปุณยังมหาลาพังมหาโชคมหาลามหาเดชมหาอำนาจมหาบารมีสัพพบารมีมหาบารมีพัมตเมีคีณาตาจิมานนโนยเนนิยโน สิธิอกาสิทธิจินตตาจิมานิโนยีนัยีโนสิทธิอกาสิทธิจินตตาจิมานิโนยีนัยีโนสิทธิอกาสิทธิจินตตาจิมานิโนยีนัยีโนสิทธิอกาสิทธิจินตตาชิมานิโนยีนัยีโนสิทธิอกาสิทธิอูอูอีโออีโออีโอีอีอีโอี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 โออีอมาอีอี

โอออีโอเออีออีอออีออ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 อีอออีออีอออีอออเออออออระทธุทธายะภะคะวีคงคาพระพุเาอามีหังอิติสุขโตอะังพุทโธโมพุทธายะะวีคงคาพระพุทเาอามีหังอิติสุขโตอรังพุทโธโมพุทธายะ なんだちまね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  i んだちまねなんだちまねなんだ t まねなんだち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 まねなん พุนุตตะลาอาเทิโยตระระจาอาตาปิตาเจนตปาปิยามะมันสุริโยกันติมาลาจาพุนาวันตาณลาปิจาพระมาลาจินตาจาตุโลกปาลาจาติวะตายาโมมิตามนุษสัจหามะชักกาลุกาปิจาสัปิสัตตาสุขิยังตุปุญญาณิปกตานิเม ดูการิกิดที่วิตันเจนตุกิปังว่าเตย่อตัปุมาตังที่มีนาปุณิกาเมนาอิมินาอุติเสนะจะริปะหังสุรภิตวะตันหะธาณาเจตานังเยสันตานินาตัมมายาวานิพานะโตมมังนาสันตุสัพพะทายวะยถาจาโตภเวภเวอุจุจิตตังสติปัญญาสังเนฆะ วิริยมีนามาลาลาพันตุโมกาสังกาตุนจะวิเยสุเมพุทธาัุปะวโรนาทธตัมโมนาโุวรลุตโมนาโุปัจเจกุตโตจะสังโฆนาโุตโลมะมัะเโสุตมะภะวนัมโลกาสังลาภันตุมาสิติมาตุสิติมาตุสิติมาตุอะระหังสัมมาสัมพุทโธปะวะ ภะคะวะนตุอภิวาเทมีสวาขาโตภะคะวะตาธัมโมตังภะวะสะอามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆ